สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ยายทิพย์สิเกลี่ยข้าวหมากับข้าวแมวกัน หมาน้อย หมาน้อยกินข้าวผสมนม พุ้น แม่มัน แม่มันกับอ้ายมัน แซ่บบ่หลง น้ำต้มเนื้ออย่างดีพุ้นเด้นี่ น้ำต้มเนื้อ หมาใหญ่ หมาน้อยกับข้าวผสมนม ตัวแดงๆ นี่ใหญ่บ่ทันหมู่เทื่อ แม่เที่ยวคาบไปเสี่ยง โอ้ พุ้นไปกินพุ้น ไปกินพุ้น ไปเบิ่งอีเหมียว อีเหมียวเป็นจั่งใดอีเหมียว อีเหมียวกินข้าวกับปลาทู แซ่บบ่เหมียว กิน กิน กินให้ใหญ่ไวๆ ได้ไปแบ่งคนเลี้ยง เลี้ยงบ่ไหว มื้อนี้ยายทิพย์ก็เสียหญ้าหลังบ้าน หญ้ารกโพดเลย ยายทิพย์ว่าสิเอากบมาเลี้ยง ถางออกแปนแล้ว ยังแต่ดอน ยังแต่ทางพี้ ทางพี้ยังบ่ทันได้ถาง ถางบ่ทันแล้ว มื้ออื่นสิถางดอนนี่ ถางออกให้มันแปน ยายทิพย์สิขุดหลุม เฮ็ดหม่องเลี้ยงกบ มีทุนกัน หาทุนกัน เฮ็ดหม่องเลี้ยงกบกับเลี้ยงปลาดุก บ่ได้ขายก็พอได้กินก็ไคอยู่เด้ เพราะบ่ได้ซื้อกับข้าว ยายทิพย์มักกินอยู่แล้วกบ เอ้า อิ่มแล้วบ่ ไปกินข้าว ไปกินข้าว กินให้มันอิ่ม หมู่เขาอ้วนตูอ้วนตุ้ย เจ้าของตัวน้อยๆ หนึ่ง แม่มันเที่ยวคาบหนีนี่ คาบหนีดูโพดเว้ย จักคาบไปเฮ็ดหยัง ให้มันกินไคก็มันบ่ได้กินหยัง กินนมมันก็ แม่มันก็หลายตัวหลายแม่มันก็บ่มีน้ำนมให้กิน อิ่มแล้วบ่ อีหลง น้องสุคือกินข้าวบ่หมด จ่งไว้เฮ็ดหยัง ย่างหนีบ่ได้ แม่มันสิมาลักกิน ต้องนั่งเฝ้า สิมาลักกินข้าวลูก เอ้า ย่างซื่อกะเซฮะนี่ มันเป็นจั่งใด ย่างซื่อกะเซฮะนี่ บ่มีแฮง บ่สมบูรณ์คือหมู่ ตัวอื่นเขาแข็งแรงแล้ว เจ้าของย่างอยู่ซื่อกะเซ นั่งอยู่กะสิงวย แต่เลียโตนสาดกว่าหมู่นี่ ตัวแดงๆ นี่ ตัวอื่นก็เที่ยวตั้งแต่มาหยอก แต่มาแกล้ง หลง หลง อย่ามาเพี้ยนพลาดหลง ตัวใดมันกินเก่งกว่าหมู่ มันก็ใหญ่กว่าหมู่ ตัวแดงๆ นี่กินบ่ทันหมู่ หมู่เขาแย่งกินหนีจาก คันว่านมคือกัน พุ่น กินเก่งอยู่เด้ หมอก็ได้พุ่น ซัดเอา ซัดเอา พุ่น กินเก่งอยู่เด้นี่ พุ่น เขมือบเอา เขมือบเอา พุ่น มึงเป็นหยังโชค มึงเป็นหยัง หึ เขาเห่าอยู่ไกลๆ มึงก็ดิ้นตายอยู่ทางพี้นะมึง หึ โชค เขาเห่าอยู่ไกลๆ ทางนี้ดิ้นตายแล้ว กินนี่ล่ะ กิน กินให้มันใหญ่ทันหมู่ นี่ตนชาติก็หมู่เว้ย ตัวน้อยก็หมู่ บ่แข็งแฮง คือมันไปกินข้าวแม่ มันกินข้าวแม่เจ้าของ นั่น พุ่นสองตัวหนึ่งลงกะละมังเลยพุ่น ฮะ กะละมังละสองตัว สามตัว กินสูกิน เอา ตัวแดงกินจนไปบ่เป็นแล้ว อีหลง หลง มึงอย่าคาบลูกไปเสี่ยงอีกเด้อหลง เอ้ยโชค เอ้ยหลง มึงคาบลูกไปเสี่ยงอยู่ มันกูสิฆ่ามึงเด้บาดนี้ ลูกแฮงโตน้อยแฮงเที่ยวคาบหนี ตัวนี้แฮงตะกาคักคุณ แฮงอ้วนแฮงตะกาตัวนี้ อัปเดตบักถั่วยายทิพย์ให้เบิ่งอีก ยายทิพย์เก็บซุมื้อ มื้อเช้านี่ก็เก็บไปให้ญาติ ใกล้สิหมดแล้วนี่ ใกล้สิเฒ่าแล้ว ผักอีตู่งามอยู่เด้ ผักอีตู่ ผักอีตู่ยายทิพย์ ผักอีตู่พอได้ใส่อยู่ นี่บักถั่วซุมยายทิพย์ปลูกใหม่ อีกจักหน่อยก็ได้เป็นหมากแล้ว อยู่สองคนกับลูกนี่ สี่ห้าพุ่มนี่ก็เหลือกินแล้ว ใกล้สิหมดหน่วยแล้ว ถั่ว เก็บซุมื้อ เบิ่งบักอือยายทิพย์ สิได้กินหน่วยบ่บักอือยายทิพย์ บักอือ บักอือ สิได้กินหน่วยบ่ ให้ได้กินหน่วยเด้อ บักพริกนี่บ่ไปไสมาไสดอกนี่ สงสัยถ้ากินปีหน้า นี่บักเขือกำลังจ่อดอกแล้ว บักเขือต้นนี้กำลังจ่อดอกแล้ว สิได้ซุปบ่บักเขือนี่ นี่จ่อดอกสีม่วงๆ เห็นบ่ จ่อดอกแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายทิพย์นี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า